ดึงซ้ายไปดึงซ้ายไปไปข้างหน้าก่อนดึงซ้ายไปก่อนดึงซ้ายไปก่อน ดึงซ้ายไปก่อนขวาคืนดึงซ้ายไปดึงซ้ายไปค่อยๆเลี้ยวค่อยๆโอเคดึงซ้ายไปอีกดึงซ้ายไปให้ทวนลมเข้าไว้ ไปไปไปเร่งเครื่องขึ้นไป ไปสูงอีกไปสูงอีก เอา control ให้ตรงงานอย่าดึงซ้ายหรือขวา อย่าแต่งร่มอย่าแต่งร่มดึงขวานิดนึงให้ไปข้างหน้า
เดี๋ยวให้ทวนลมแล้วก็เช็ด ดึงไม่ได้นะ เดี๋ยวให้ทวนลมแล้วก็เช็ด ให้ลงมือไว้มือลงมาเลยลงมือไว้
ลงมือไว้หน่อย ไต่ระดับไป คือต้องตึงๆเท่าๆกันอย่าโยกโยกอย่าโยก
ข้างบนสวยไหมถ้าสวยแกว่งขาหน่อย ไม่แกว่งไว้เสียวเว้ย โอ้นี่แบตไม่หมดนะ
ตึง
ให้ control ตึงๆมือไว้ตลอดนะทิวให้มันหน่วงมือไว้ตลอด
ไม่ต้องเบรกไม่ต้องฮับ
ไม่ต้องฮับไม่ต้องฮับแค่ให้มันตึงๆมือไว้ดีมากดีมากรักษาระดับความเร็วของเครื่องความแรงของเครื่องไว้แค่นั้น ค่อยๆเลี้ยวซ้ายครับกลับมาทางสนามกลับมาทางสนามสนามอยู่ซ้ายมือครับ นิ่มนวลทุกอย่างนิ่มนวลเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เฮ้ยสุดยอดสุดยอด สุดยอดนักบินบัวทิพย์
เยี่ยมมาก น้องทิวบินแล้วครับพี่น้อง
<laughs>
ร่มสีเหลืองๆนั่นนักบินทิวครับ นักบินบัวทิพย์มาอีกหนึ่งคนแล้ว
มาอีกหนึ่งคนพร้อมงานเซอร์ไพรส์ท่านประธานด้วย
อย่าบอกดิ
<laughs> ฮะ
อย่าบอกดิ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
อย่าบอกเซอร์ไพรส์แล้วกันก็รู้กันหมดแล้วกัน
<laughs>
ดีมากทิวตรงมาทางสนามนี่แหละทวนลมกันไปเรื่อยๆครับ ดึงขวาทวนลมครับดึงขวาทวนลมดึงขวาครับ
ขวามา
ดึงขวาทวนลม รักษาระดับ
เลยไกล
เอาละคราวนี้ทิวพี่จะไม่สั่งว่าทิวจะต้องเลี้ยวยังไงนะ ให้ทิวเลยมาทางหัวสนามแล้วก็เลี้ยวกลับวนซ้ายวนขวาตามใจชอบครับ เป็นไงทิวสวยไหมข้างบนสวยไหมถ้าสวยแกว่งขาหน่อย
อ้าว มีเพื่อนขึ้นไปบินเพื่อนแล้วครับ
เยี่ยมเยี่ยม
พี่จอนพี่จอนพี่จอนขึ้นไปบินเพื่อนแล้ว มีเพื่อนบินแล้วไม่ต้องกลัว
รายต่อไปไอ้แม็ก
รายต่อไปคู่
เออ